เพราะฉะนั้นใครที่มีญาติสนิทมิตรสหายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่เป็นต้นเพิ่งเริ่มเป็นนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ ผู้ป่วยได้ฟื้นตัวเร็วมากคือโปรตีนครับโปรตีน
ครับ
อันที่สองครับผมมีโอกาสโชคดีอีกก็คือมาเจอน้ำ
อืม
Magnetic Water
น้ำด้วย
นะ
ครับ
น้ำเนี่ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้วมันเป็นการฟื้นฟูระดับเซลล์ น้ำกับโปรตีนเนี่ยทานคู่กันดีๆมากๆโดยวิธีการเช็คนะครับที่นี่มีกระบอกเช็คไหมใส่กระบอกเช็คแล้วเขย่าโอ้โหแล้วก็ทานนะครับมันก็จะสุดยอดเลย
ครับ ก็บอก สุดยอดเลยใช่ไหมฮะเรามีกระบอกเช็คด้วยฮะอาจารย์
นะมีกระบอกเช็คด้วย
เดี๋ยวเราเช็คให้ดูครับ
กระบอกเช็คที่ มี ตะกร้อด้วยเนาะตะกร้อเหล็ก นะ แล้วก็ ขอ โปรตีนสักซองหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูการทานโปรตีนให้ประโยชน์สูงสุดนะคือเราต้องเขย่าให้เขาเรียกว่าเกิดการแตกฟองนะแตกกะทิแตกเพราะในนี้โดยมาก
กะทิแตก
ที่รสชาติของเขาคือน้ำมันเขาเรียกว่า coconut powder นะครับเป็นไขมันดีนะครับ coconut powder นี่มีอยู่ถึง สูตรนี้รู้สึกจะเป็น 45% นะครับ coconut powder นะ องค์ประกอบ นะครับ ของนั่น แล้วก็ โปรตีนมานะฮะ1ซอง ขอน้ำอันที่เปิดแล้วก็ได้ครับเราใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับฉีกโปรตีนใส่น้ำไม่ต้องเยอะ นะฮะ ถามว่าโปรตีนเนี่ยชงน้ำร้อนได้ไหมก็ ชงได้นะครับสำหรับคนที่ชอบที่จะทานร้อนๆทานอุ่นๆนะครับแบบนมร้อนแล้วแต่ชอบนะครับ
แต่ตะกร้อ วันนี้ตะกร้อหายครับ
อ๋อตะกร้อหายถ้ามีตะกร้ออยู่ข้างในด้วยก็ดีแล้วอันนี้เราก็ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเยอะมันจะจืดมันไม่อร่อย
เราใส่ประมาณนั้นก็ได้โอเค
นะฮะใส่ไม่ต้องเยอะ
หนึ่ง
นะครับแล้วก็เรามีกระบอกเช็คแล้วก็ปิดให้แน่นนะครับก็หมุนแล้วก็ เขย่านะครับ เช็คอย่างเงี้ยนะครับเขย่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยนะครับสักประมาณ20ครั้ง
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิด